อ๋อ เข้มตัดผมกี่โมงเหรอ อันนี้มันมันเข้มถ่ายภาพยนตร์พุทธานาคีครับถ่ายหนังถ่ายหนังของพุทธานาคีมันด้วยต้องเป็นสีผมสีนี้แล้วก็ผมต้องยาวมันจะเป็นแบบย้อนยุคมากๆอะไรเงี้ยก็เลยต้องไว้ผมยาวครับยังถ่ายไม่ได้ครับยังถ่ายไม่ได้ยังถ่ายไม่จบเลยหลายๆคนก็ชอบนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะคุ้นเคยกับผมสั้นของผมจะเป็นแบบส่วนใหญ่เป็นแบบผมเซ็ตสั้นหรือว่าผมตัดสั้นอยู่ตลอดเวลาพอมาเป็นลุคนี้ก็มันมีการเปลี่ยนแปลงของบุคลิกเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยส่วนตัวก็ชอบครับมีเป็นสองส่วนครับบางส่วนก็บอกว่าชอบบางส่วนก็บอกอยากให้ตัดก็ดูเวลาที่มันไม่ได้เซ็ตเนี่ยมันจะดูโทรม มันจะดูโทรมหน่อยอะไรเงี้ยครับซึ่งผมอยู่บ้านปกติผมก็ไม่ค่อยได้แบบยุ่งอะไรกับตัวเองมากมายก็ปล่อยแบบธรรมชาติของตัวเองในช่วงพักผ่อนอะไรเงี้ยสระสระตลอดซึ่งเวลาทำสีอะผม สระสระสระด้วยนวดด้วยแต่ผมไม่รู้วิธีเพราะว่าผมเพิ่งมาสนใจในการดูแลเส้นผมเพิ่มเติมนี่แหละครับเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาใช้อะไรหมักไม่รู้ว่าเขาดูแลผมยังไงดูแลผมยังไงเพราะว่าปกติสระเสร็จปุ๊บมันก็จะฟูมันก็จะแห้งพอทำสีมันมันจะแห้งได้ง่ายมันจะกรอบได้ง่ายอะไรเงี้ยครับซึ่งการถ่ายทำของเรามันอยู่ที่ประมาณสามเดือนแล้ว ในคิวถ่ายอะไรเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยยังไม่ได้แบบทำสีกลับ ทำทำสีสีคืนมาเป็นสีดำเหมือนเดิม <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องเรียนอะไรขนาดนั้นหรอกครับแต่จริงๆความหล่อไม่หล่อให้มันอยู่ใน character ของของภาพยนตร์เราดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาออกงานมันก็จำเป็นแหละครับเราก็ต้องใช้ช่างใช้อะไรที่เขารู้รู้จักว่าถ้าเกิดว่าเป็นผมยาวเขาต้องเซตยังไงเซตยังไงเขาจะรู้วิธีแต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนว่างช่วงไหนอยู่ที่บ้านผมก็อยากปล่อยเซอร์ปล่อยแบบสบายๆไม่ต้องยุ่งอะไรกับเขามากผมเป็นคนเท่ผมว่า เพราะว่าจะถ้าเกิดว่าหล่อทุกวันนี้คนหล่อเยอะ เลยแบบเอออยากเท่เท่เท่ดีกว่าอะไรเงี้ยครับเท่ดีกว่าแต่คนจะมองไปไทยบ้านแล้วหลังๆอ่ะมองไปแบบสนุกสนานแล้วอะไรเงี้ย
ปอยแดงนี่ปอยแดงด้วยปะ
ผมเลิศๆค่ะอันนี้เป็นผมเลิศๆทำ เอออ๋อลืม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 
หนังนะคะหรือว่าไงปอยแดงเนี่ย
ด้วยครับมันมีมันมีช่วงแบบช่วงลบช่วงอะไรเขาก็จะแบบว่ามีพอไม่รู้ว่าเขาบอกไปยังว่าผมเล่นเป็นอะไรอะ แล้วต้องต้องรอไปติดตามแหละมันก็จะมี character ของของเสร็จเฉดสีอะไรเงี้ยจริงๆก็อยากไว้แบบนี้ไปเลยสักสักระยะหนึ่งเพราะว่าพอไว้มันก็จะมีความเซอร์เข้ามาอยู่ในตัวความเท่มันก็จะแบบค่อยๆเกิดขึ้นบางอย่าง ในความรู้สึกที่เข้าใจเองเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ไม่ค่อยมีใครชมผมหรอกครับผมก็จะพยายามแบบชมตัวเองอะไรมันก็ เท่ เท่ เท่เท่ ลืม
ตัดผมกี่โมงเขาจะถามว่าเท่กี่โมง
เท่เออมันหลังๆจะเป็นดารากี่โมงจะเท่กี่โมงจะตัดผมกี่โมงหลังๆต้องใช้เวลาด้วยเหรอครับ
แต่แต่ว่าอ่าสีผมเนี่ยคือน้องนิรินท้าทำเขาเรียกอะไรท้าทำสี
นี่ลินน่ะอยากทำอยากทำคือก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบมาถามผมว่าถ้าเกิดว่าทำเฉดสีนี้หนูสวยไหมสวยไหมผมบอกว่าสวยเหมาะกับหนูมากหนูทำไปเลยมันทำได้ดีและเลิศมากลูก พอไปถามพี่หนิงบอกไม่ได้ลูกแกแดดแล้วความฝันก็จบแหละแล้วผมก็บอกว่าไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำเองเดี๋ยวพี่ทำเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ใส่ใส่
คือเราเป็นทีม spoil น้องอย่างเงี้ย
spoil เพราะน้องทำออกมาแล้วมันน่ารักจริงๆเหมาะเหมาะกับน้องมากๆจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องการเจาะหูเรื่องอะไรมันคือแฟชั่นถ้ามองว่ามันเป็นแฟชั่นมันก็คือแฟชั่นแต่พี่หนิงเขาก็กลัวว่าคือตอนนี้นิรินก็อยู่ในช่วงที่วัยกำลังจะโตกลัวว่า หลายๆคนมองเข้ามาการแบบสมวัยมันจะมันมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็มองได้หลายๆหลายๆด้าน